สาระประวัติศาสตร์
ช่วงเวลาในชีวิตประจำวัน และการเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน วันนี้จะชวนเด็กๆทุกคนมาพัฒนาทักษะทางประวัติศาสตร์ ด้วยการทำแบบฝึกหัดแสนสนุก 3 ข้อ กิจกรรมข้อที่ 1 ภาพใดเป็นเวลากลางวัน เฉลย ภาพที่ 1 เพราะมีดวงอาทิตย์ แสงแดด และมีท้องฟ้าสว่าง ภาพใดเป็นเวลากลางคืน เฉลย ภาพที่ 2 เพราะมีดวงจันทร์ ดวงดาว และมีท้องฟ้ามืด มีใครตอบถูกกันบ้าง ไปดูกิจกรรมข้อที่ 2 กิจกรรมข้อที่ 2 คนในภาพกำลังทำอะไร ระหว่าง รับประทานอาหาร นั่งเรียนหนังสือ เฉลย นั่งเรียนหนังสือ กิจกรรมในภาพปฏิบัติช่วงเวลาใด ระหว่าง เวลาเช้า เวลาค่ำ เฉลย เวลาเช้า กิจกรรมข้อที่ 3 นักเรียน เติมหมายเลขหน้าข้อความ เพื่อแสดงการเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ให้ถูกต้อง ไปโรงเรียน เข้านอน ตื่นนอน ทำการบ้าน พักรับประทานอาหาร เฉลย การเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันที่ถูกต้อง หมายเลข1 ตื่นนอน หมายเลข2 ไปโรงเรียน หมายเลข3 พักรับประทานอาหาร หมายเลข4 ทำการบ้าน หมายเลข5 เข้านอน ตอบถูกกันไหมเอ่ย เด็กๆ คะ การเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน จะทำให้ทราบลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนและหลัง ดังนั้น อย่าลืมหมั่นทบทวน และเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ถูกต้องนะคะ